เมื่อกี้นี้ได้เห็นภาพของคุณโลม รู้สึกว่าเขาสดใสขึ้นเยอะเลยนะ อาการอาจจะดีขึ้นนะเพราะว่าแววตาสีหน้ามันรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นน่ะ
คือวันนี้มันมีงานอีเวนต์ถูกไหมซึ่งผมอ่ะมีโอกาสเห็นที่นักข่าวไปถ่ายตอนที่เขาถ่ายละครน่ะที่มันเป็นต้องฉากที่เขาต้องบินแล้วมี
ค่ะ อ๋อฮะ
CG อ่ะ
อ๋อ
หน้ายังโทรมอยู่นะ
อ๋อฮะ
แต่วันนี้เนี่ยอย่างที่คุณบอกไปในไฮไลท์ผมว่าหน้าเขาโอเคแต่ว่าน่าจะมาจากการ
ใช่
แต่งหน้าช่วยด้วย
เมคอัพ ก็เดี๋ยวเรารอดูบทสัมภาษณ์ของเขาด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่านี่ถือเป็นครั้งแรกหลังจากที่เกิดเรื่องเมายาแก้อักเสบตอนนั้น
ครับ ครับผม
นะคะ เดี๋ยวมาลองดูอัปเดตกันค่ะ
ครับ
พอถูกปลุกมาทำงานก็จะมี เมื่อกี้เดินขายังขวิดอย่างนี้เลย
เป็นประเด็นร้อนในช่วงปลายเดือนที่แล้ว กรณีพระเอกแถวหน้าวิกพระรามสี่โฬมพัชตะมีอาการมึนเมาขณะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ในงานอีเวนต์เนื่องจากรับประทานยาแก้อักเสบยานอนหลับ เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนสงสัยว่าแท้จริงพระเอกคนดังมีอาการมึนผลข้างเคียงจากฤทธิ์ของยาดังกล่าวจริงหรือไม่ ซึ่งวันนี้นะคะคุณโฬมออกงานอีเวนต์แรกก็พร้อมชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ
นอนไม่พอถูกปลุกมาทำงานก็จะมี เมื่อกี้เดินขายังขวิดอย่างนี้เลย สาเหตุเนื่องจาก ยานอนหลับครับ นะครับก็ไม่มีอะไรมากจริงๆวันนั้นคืนนั้นก็คือเป็นจริงๆแล้วปกติเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วเล่นเกมนั่งดูหนังไป 3-4 เรื่องก็จนถึงเกือบเช้าเช้าแล้วนั่นแหละแล้วก็ มีงานตอนเย็นเที่ยงคืนเลยแล้วก็จะนอนก็เลยกินยานอนหลับไปแล้วปรากฏว่ามันไม่หลับ ก็กินหมด เกือบแผงหนึ่งได้ประมาณแผงหนึ่งแล้วสุดท้าย ก็ มาทำผมตอนประมาณ 4-5 โมงเย็น แล้วอาการก็เริ่มออกเพราะมันออกฤทธิ์ช้ามาก แล้วบอกตัวเองว่าอย่าหลับแล้วไปน็อกบนรถ แล้วก็เหมือนกับคนที่ หลับไปแล้วคนที่หลับไปแล้วแล้วโดนปลุกขึ้นมาทำงาน อาการมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นแต่ถามว่าจำอะไรได้ไหมบอกเลยว่าจำอะไรไม่ได้เลยครับจำภาพทุกอย่างเป็นภาพตัดหมดเลย แต่ทำไปด้วยสัญชาตญาณล้วนๆเลยและอะไรที่ทำผิดพลาดไปขอประทานอภัยในวันนั้นด้วยครับผมไม่ทราบสาเหตุจริงๆครับถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนั้นคงไม่ทำ คงไม่ออกมาแน่นอนเพราะจริงๆแล้วมันเป็นความผิดพลาดของเรา คือเพื่อนทุกคนบางคนมือสั่น บอกว่าส่งดูคลิปมาให้ดูแล้วก็บางคนก็ขำ บางคนก็ชิน เพราะว่าบางคนชอบเห็นเราพูดอะไรพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ดูตัวเองแล้ว ก็อย่าใครก็อยากเก็บไปทำอย่างนี้แล้วกันนะ <laughs> ให้มีสติดีกว่าครับ ยังไม่มีครับนะครับแต่ต้องขอบคุณทางช่อง 3 ที่ยังให้การสนับสนุนตลอดเวลาแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนที่ออกมา ปกป้องขอบคุณพี่แหม่มจินตลาขอบคุณคุณปูปรยาในวันนั้นที่ช่วยดันหลังผมตลอดเวลาทั้งที่ตัวผมเองแทบไม่มีสติแล้วนะครับขอบคุณทุกๆคนในวันนั้นจริงๆครับขอบคุณ
นี่จริงๆเป็นอุทาหรณ์ให้เห็นเลยนะคะว่าบางครั้งเนี่ยสุขภาพสำคัญกว่า
ครับ อืม
ถ้าไม่ไหวจริงๆอ่ะขอเลยผู้จัดงานทั้งหลายเนี่ยนะคะบอกเลยว่าตัวเองไม่ไหว
ผมมองว่าไม่เป็นไรหรอกเป็น case study เพราะวันนั้นผมชอบนะผมว่าเขาน่ารักดี
อืม อืม
และอย่างที่คุณโลมเขาบอกมาว่ามันเป็นสัญชาตญาณไอตอนที่ถอยห่างถอยห่างแล้วเขาถ่างอะไรนะที่เขาบอกอ่ะ
อืม นั่นแหละคุณ <laughs> ไม่แต่คือนึกออกปะคือคนที่เข้าใจก็เข้าใจเขาไงคนที่ไม่เข้าใจก็คือด่าไปแบบเดาไปเรื่อยไงซ้ำเติมก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ save ตัวเองไว้ดีที่สุดค่ะ
อ่า อ่า ครับ โอ้ ครับ สู้ๆครับคุณโลมครับ
เนอะ